เกม Friday Night Funkin'
ตกแต่ง หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งแถวชายป่า
เวอร์ชันที่คนอื่นเขามาทำเป็นเวอร์ชันมือถือนะครับ
เจ้าอาวาสที่เห็นคณะพระธุดงค์ผ่านมา
โอเค
ก็เข้าไปกราบไหว้ถามไถ่
ให้ฟังเพลง
นิมนต์ครับพระอาจารย์ พระอาจารย์จะเดินทางไปไหนกันเหรอครับ พวกอาตมาก็ว่าจะไปที่ภูเขาควาย แต่เห็นว่าตรงนี้มันมีที่น้อย
โอเค พอแล้ว
เลยจะมาขอชาวบ้านพัก
มี story mode กับ free play ครับ free play คือแบบ ด่านนะ
ที่
มีด่าน อันนี้คือแบบยังไม่ได้เล่นทีนะครับ
หลังจากที่ชาวบ้าน
แนะนำปิดเหล็ก
กำจัดโคลงศพเสร็จเรียบร้อยก็ประกาศบอกลากลับบ้าน
หรือเปล่า เดี๋ยวให้ดูก่อน เดี๋ยวโอเคปิดเลยละ โอเคมีโฆษณาเยอะ
พระสลาดก็ไม่ลืมฉวยโอกาสได้
ที่เล่นจบร้านนี้ ก็ โอเคเขาให้เราเลือกจะเป็น week 1 week 2แบบตามใจเลย
ดู
โอเค ผมเอา tutorial ก่อน
สำหรับพระอาจารย์
ผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นเอา easy
กิโล ส่วนเหล็กไหลนั่น ผมอยู่ที่นี่มาหลายสิบปี เจอคนมากหน้าหลายตา ผู้ใดขึ้นไปตัดเหล็กไหลบนภูเขาควายแห่งนั้น ถ้าไม่ตายก็วิ่งเตลิดเสียสติมาทุกราย ไม่รู้ว่าพวกเขาไปเจอกับอะไรเข้า งั้นเหรอ
แต่ไม่พูดนะ
ขอบใจพวกโยมมากนะที่มาช่วย พวกอาตมาไม่รบกวนแล้ว
แต่ไม่พูดนะครับ โอเค
พอสิ้นบทสนทนา เหล่าชาวบ้านก็กราบลาแยกย้ายกันกลับบ้าน
Left,
อาจารย์
right,
แต่พูดนิดนึงก็ได้
แล้ว
ไอ้ที่มันเป็นสีดำคือ
left, right.
ฤทธิ์มากเพียงไหน
ผู้แข่งเรากดนะครับ
ไม่ได้ทัน
ไอ้ที่มีสีก็เรา
ล้มด้วยความตั้งใจ
That's how you do it. Up,
กดตรงลูกศรนะครับ
down,
แล้วก็กดให้ตรง
up, down.
พระธุดงค์
That's how you do it. Left, up,
ก็
down,
เดินทางมุ่งหน้าสู่ภูเขาควายทันที
right. Down, down, up, down, down, right. Down, up, right, up,
พอ
right.
โอเคกดไม่ทันกดไม่ทันเมื่อกี้มันค้าง เมื่อกี้มันค้างอยู่ดีก็ค้าง
องค์หนึ่ง
เดี๋ยว
ออกจากการปลีกวิเวกเพื่อมาปฏิบัติธรรมดีแท้
เล่นดีๆค้าง ต่อไปไปเจอของแท้
แต่ทว่าการมาปฏิบัติธรรมนั้นไม่ใช่เป้าหมายหลักของพระอาจารย์ทั้งห้าอีกต่อไป
วีคแรก วีคแรกนั่นก็คือ
ทั้งห้ารูปเดินแยกย้ายกันออกตามหาเหล็กไหลตามผนังถ้ำ
คุณ พ่อ
One, two, three,
เดินหากันอยู่นาน
คุณพ่อ girlfriend
ไม่มีวี่แววของเหล็กไหล
ผู้หญิงชื่อ girlfriend
พระอาจารย์สองรูปได้หยิบเอากระบอกไม้ไผ่ยาวๆที่บรรจุน้ำมาเต็มกระบอกกล่าวไปทางเหนือจนไหลสูง จู่ๆก็เกิดปรากฏการณ์ที่ถ้ำกำลังสั่นไหวเหมือนมีอะไรกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในรู หลังทำความสะอาด ก็เดิน รวมกับมหาวิทยาลัย ก็มีกลุ่มต้นตะเคียนที่และอ้างว่าปรากฏขึ้น ซึ่งเหมือนกับมีชีวิตวิ่งอยู่ เมื่อเห็นสิ่งนี้เป็น ก็รู้ได้ทันที ว่านี่คือเหล็กไหลที่จาก พระอาจารย์วันนาถือถ้วยที่ใส่น้ำผึ้งป่าไว้เต็มถ้วยแล้วก็กรูเข้าไปใกล้พระวิหาร เมื่อเหล็กไหลในถ้ำแตกออกมาเป็นคลื่นตา ก็ค่อยๆชุบตัวออกมา พุ่งตรงเข้าไปหาต้นตะเคียนที่พระอาจารย์กำลังยืนถือไว้ตรงนั้น พระอาจารย์จันทู ก็เห็นเปลวไฟลุกใหญ่ขึ้น ก็เดินเข้าไปที่เหล็กไหลนั้น และพระอาจารย์วันนาก็บอกกับพวกเรา ทำยังไงดี เราต้องออกไปกรวดน้ำสมาธิเหล็กไหลเอาไว้ เราอาจจะต้องปักกลดกันที่นี่แหละ
ผ่าน เพลงแรกผ่านไปได้ด้วยดี
ด้วยความเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย และไม่รู้ว่าจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง พระอาจารย์วันนาจึงสั่งให้สามเณรจันดีออกไปรอข้างนอก
One, two, three, go!
สามเณรจันดี ที่ก่อกองไฟอยู่อย่างปลอดภัย ก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ดังก้องมาถึงในถ้ำ บทสวดนั้น
Twist.
ก็ลง
Come on. Down.
ที่จะ
Get down.
ก็ไม่หาย ก็อ้อมไป ใหญ่ แววว่า จอมปลวก เมื่อมีพระอาจารย์ ก็
Whip it.
เมื่อพระอาจารย์อยู่สามเณรจันดีจึงรีบวิ่งไปหาพระอาจารย์ทั้งห้าด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อวิ่งเข้าไปถึงหน้าถ้ำก็พบกับต้นตะเคียนใหญ่ขาดสะบั้นกองอยู่กับพื้น เมื่อมองหาพระอาจารย์ทั้งห้าท่าน ก็พบว่าทุกท่าน
One, two, three, go!
ได้เสียชีวิตกันหมดแล้ว สภาพศพที่เห็นนั้นน่ากลัวสยองเป็นอย่างมาก ร่างของพระทั้งห้าขาดสะบั้นเป็นท่อนๆกองอยู่กับพื้น ก็พบ แต่เมื่อไปถึงที่นั่นกลับพบเพียงเศษจีวรเท่านั้น สามเณรจันดีได้เก็บเอาเศษผ้าและจีวรส่วนที่เหลือใส่ห่อ
จบแล้ว
ก่อนจะออกเดินทางกลับสู่ประเทศไทย
จบแล้วขอจบไว้เพียงเท่านี้
และใช้เวลานานหลายเดือนเพื่อบอกข่าวแก่ญาติพี่น้องของพระอาจารย์ทั้งห้ารูป
ก่อน แล้วกันนะครับ ไว้เจอกัน part หน้าสำหรับกับ
เมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือน
week ที่ 2
สามเณรจันดี
One, two,
ก็ได้มีโอกาสได้ฝากตัวเป็นศิษย์กับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต
ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันมาหน้านะครับ สำหรับใครที่อยาก
และพระอาจารย์เสากันตสีโล
ดูต่อก็คอมเมนต์ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะลงคลิป
สามเณรจันดีได้ออกเดินทางติดตามพระอาจารย์ทั้งสองไปที่ประเทศลาวอีกครั้ง
โหลดให้นะครับโอเค ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ
พระท่านได้เข้า